เอาล่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Fourkung นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในแมป Anime World Tower Defense นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเก็บบอสตัวสุดท้ายของเควสนาคุโมะกันนะฮะ และบอสตัวนี้ก็คือบอสที่จัดการง่ายและไวที่สุดในบรรดาบอสทุกตัวที่เราเคยจัดการมาเลย ซึ่งบอสตัวนี้มันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ มันคือโทบิหรือโอบิโตะนั่นเอง อย่างแรกเลย ก่อนที่เราจะไปจัดการบอสตัวนี้เรามาดูทีมของเรากันก่อนเลยดีกว่า ตัวแรกนะฮะที่ขึ้น leader เลยก็คือโคคุชิโบนะฮะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นคุจาคุนะฮะ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นบัตรควีน ตัวที่ 4 เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นไอจังนะฮะ ขอแค่ buff ได้ก็พอ ตัวที่ 5 เนี่ยเอาตัวเพิ่มเลือดบ้านไป ตัวไหนก็ได้ และตัวที่ 6 ก็คืออายาโนะโคจิ เราจะเอาไปลดค่าอัพนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าค่าอัพเยอะเดี๋ยวเราไม่มีเงินอัพ โอเค ในเมื่อเราจัดทีมกันเสร็จละ ก็ตัดไปดูในเกมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในแมตช์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างแรกเลยบอสมันจะเกิดตรงนี้ เราจัดเซตเลย วางโคคุชิโบแล้วก็คุจาคุไป วางไปให้ครบเลยครับ แล้วก็ไอจัง วางอัพ แล้วก็อายาโนะโคจิอัพเหมือนกัน แต่เอาความจริงถ้าจะให้ประหยัดเงินก็ต้องวางอายาโนะโคจิก่อนแล้วค่อยอัพไอจังเนาะ โอเค แล้วก็วางบัตรควีนต่อ วางโชโกะต่อ แล้วก็อัพเลย อัพไปเลย ปล่อยอัพอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็กด skill ของบัตรควีนนะฮะ แล้วก็กด buff แล้วก็กดเริ่มเลย กดคูณ 2 ด้วย บอสออกมาก็จะตายเร็วมาก เวลามอนเราโดน stun ก็รีบกดล้างเลยฮะ จะได้จบไวๆ 7 วิ 7 วิเท่านั้นครับสำหรับบอสตัวนี้บอกเลยว่าเร็วและง่ายมาก ถ้าใครเล่นได้ต่ำกว่านี้ก็บอกผมได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีใครทำได้ต่ำกว่า 7 วิหรือเปล่า อาจจะมี 3 วิหรือ 1 วิก็ได้ ใครจะรู้แหละเนาะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ก็จบ quest นางุโมะเพียงเท่านี้แล้วครับ